ครับน้องๆเรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับการหาหรมโดยวิธีที่2นะครับสำหรับวิธีที่2นี่คือการหา หรมโดยการแยกตัวประกอบการคูณแบบกิ่งนะครับโดยเราใช้วิธีการแยกตัวประกอบของการคูณแบบกิ่งมาใช้ในการ แก้ปัญหาเพื่อหาหรมนะครับ เป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างประกอบนะครับสำหรับตัวอย่างที่1ครูหนึ่งยกมาคือจงหาหรมของ24และ36นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีที่1ว่า ตรงกันไหมคำตอบนะครับแล้วก็เอา24มา แยกตัวประกอบแบบกิ่งก่อนนะครับก็ได้24ตัวนี้ จำไว้นะครับสำหรับการแยกตัวประกอบแบบกิ่งวิธีของครูคนหนึ่งพยายามให้จำนวนทางซ้ายมือนั้นเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพื่อกันการผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็จะจำนวนคู่นะครับก็แสดงว่าจำนวนเฉพาะตัวแรกคือ2 2คูณอะไรได้24 2คูณ12ได้24นะครับ นี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วแล้วก็แยกตัวด้านขวามือนะครับ เราจะแยกเฉพาะด้านขวามือเท่านั้นนะครับวิธีของครูคนหนึ่งวิธีที่ค่อนข้างที่จะผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับอันนี้จำนวนคู่ก็เป็น2คูณ6 12นะครับ ซ้ายมือจะเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วอันนี้คือ2คูณ3ได้6นะครับเพราะ6ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับแยกต่อ ครับสังเกตว่านะครับจะลงมาเป็นขั้นบันได นะครับ36บ้าง36แยกแบบกิ่งมานะครับจะเห็นว่าอันนี้เป็นจำนวนคู่นะครับ น้องจะเอา3ก็ได้นะครับเพราะ3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วซ้ายมือเป็นจำนวนเฉพาะตลอดนะครับ3คูณ12ได้36นี้พยายามใช้วิธีการหารนะครับครูหนึ่งพยายามจะสอนวิธีการคิดด้วยวิธีการหารสั้นนะครับน้องๆอย่าพยายามใช้แม่สูตรคูณนะครับถ้าน้องๆใช้แม่สูตรคูณโอกาสที่จะ ใช้การดูแม่สูตรคูณนะครับโอกาสที่จะผิดพลาดค่อนข้างสูงจำนวนซ้ายมือน้องๆจะลืมถ้าน้องๆไม่แม่นยำเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับ อันนี้จำนวนคู่ก็ใช้2ต่อ2คูณ6 12นะครับ2เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว6อย่างแยกต่อนะครับ2คูณ3ได้6ครับจำนวนที่วงกลมนี้ก็คือจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับเราก็นำ จำนวนเฉพาะ ทั้งหมดมาเขียนในรูปการคูณนะครับ พื้นที่ ตรงนี้ละกัน พอไหมครับอันนี้พอไหมไม่พอ ก็จะได้เป็นตรงนี้ละกัน24นะครับก็จะมี2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3พยายามเขียนจำนวนจากน้อยไปมากนะครับ36ก็จะมี2คูณ2คูณ3คูณ3นะครับ ทบทวนนะครับ2 2 4 4 2 8 8 3 24ถูกต้องนะครับ2 2 4 4 3 12 2 3 36ถูกต้องนะครับอันนี้เราก็จะดึงจำนวนที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ใส่คุมไปเลยนะครับวงกลมไว้นะครับเหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเวลาการหาหรมสรุปนะครับเพราะฉะนั้น หรม ของ 24 กับ 36 นะครับคือ น้องๆดูให้ดีนะครับคือนะครับให้น้องๆนำ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับมาแค่1ตัวนะครับเอาเฉพาะที่เหมือนกันนะครับตัวประกอบที่เหมือนกันเท่านั้นนะครับ2ตัวแรกนะครับตัวที่2แล้วก็ตัวที่3นะครับตัวที่เหลือไม่ต้องนะครับสำหรับวิธีการหาหรม เขาเท่ากับ2 2 4 4 3 12นะครับ ซึ่งจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร24และ36ลงตัวคือ12นะครับจะเหมือนกับ วิธีแรกเลยนะครับจะเหมือนคำตอบจะตรงกับวิธีที่1นะครับอันนี้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบโดยการคูณแบบกิ่งนะครับดูตัวอย่างที่2กันต่อเลยครับเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นครับ เอาละครับการหาหรมนะครับโดยการแยกตัวประกอบการคูณแบบกิ่งนะครับอันนี้ยกตัวอย่างมาจะเป็น3จำนวนนะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบกับวิธีที่1ว่าคำตอบนั้นตรงกันหรือเปล่านะครับคุณหนึ่งยกมาคือ หาหรมของ28 42และก็56นะครับ วิธีการตรงนี้ก็คือเราก็นำ28มา คูณแบบกิ่งนะครับ ก็ได้จำนวนซ้ายมือให้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ2คูณ14ได้28นะครับ ซ้ายมือพยายามให้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนคู่เอา2นะครับ วิธีการคิดตรงนี้ก็คือถ้าจำนวนคู่ซ้ายมือใส่2มาเลยเพราะ2เป็นตัวประกอบ ของจำนวนคู่ เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับเป็นจำนวนเฉพาะ ของจำนวนคู่ด้วยนะครับ2คูณ7 14หมดแล้วนะครับเพราะ7เป็นจำนวนเฉพาะสิ่งสำคัญน้องๆต้อง แม่นยำเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับจาก1ถึง100มี25จำนวนจำให้ดีนะครับ42จำนวนคู่ตรงนี้ใส่2เลยนะครับ2คูณ2ได้4 2คูณ1ได้2แสดงว่า2คูณ21ได้42นะครับ21ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แยกต่ออีกนะครับจำนวนคี่ใช้3นะครับ3 7 21หมดแล้วนะครับ3กับ7เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ56 56จำนวนคู่นะครับใส่2ไปก่อนนะครับวิธีการต่อไปก็คือ2คูณอะไรได้5ไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ2คูณ2ได้4นะครับใส่4ไว้ตรงนี้ลบกันมาเป็น1เป็น16 2 8 16นะครับหรือ56แบ่งครึ่งนั่นเองนะครับ28จำนวนคู่ตรงนี้ใส่2นะครับ2คูณ1ได้2นะครับ2คูณ4ได้8นะครับ14ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับใส่2จำนวนคู่เช่นกัน2 7 14ในวงกลมนี้เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้ว เราก็นำ มาเขียนในรูปของการคูณนะครับ28แยกตัวประกอบมาเป็น2คูณ2คูณ7นะครับ28มาแยกตัวประกอบแล้วต่อไป42นะครับ แยกตัวประกอบก็คือ2คูณ3คูณ7น้องๆพยายามเขียนจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากนะครับเพื่อ ง่ายในการหาหรมนะครับ56 2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ7นะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็เวลาขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เลือกเฉพาะ ที่เท่าที่เหมือนกันทั้ง3จำนวน เน้นย้ำให้ดีนะครับหรมต้องเหมือนกันทั้งหมด3จำนวนนะครับ อันนี้มี3อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มี7วิธีการนะครับถ้าไม่มีแล้วก็ต่ออย่างนี้แล้วก็ วงกลมแล้วก็เชื่อมกันแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปกันข้างล่างนี้ครับเพราะฉะนั้น หรม ของนะครับ28 42นะครับและ56นะครับคือ เราก็นำ2จำนวนนี้มาคูณกัน2คูณ7เท่ากับ14นะครับ14เองซึ่งตรงกับ วิธีที่1นะครับวิธีที่1ก็ตอบ14เช่นกันนะครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับการหา หรมนะครับ โดยการ แยกตัวประกอบโดยการคูณแบบกิ่งนะครับ ซึ่งครูหนึ่งได้ยกอย่างทั้ง2วิธีแล้วน้องๆไปทบทวนดูนะครับวิธีไหนที่ น้องทั้ง2วิธีที่ให้มานะครับน้องๆทบทวนดูวิธีไหนที่สะดวกน้องก็นำไปใช้นะครับ